นังพุทธังพุทโธนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควาพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระเกตุพระราหูกำลังวัน มารักษาราศีหิงสาสัพพัทธะ กะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัย สารพัดเคราะห์จังไรวินาสันติอสิสโตอิติปิโสภควายชวดจลูทานทอ มรุงมเสงมมีมแมวกระกาจอกุณเทวากำลังปีมารักษาราศี หิงสาสัพพัทธะกะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์ ยังไรวินาสันติอาสิสโตอิติปิโสภควาประเพกเปรียมโครเฟเลเรียบสิดาสดายกละมันยเทวากำลังเรียไสมกเรสาเรียไสหิงสาสัพพัทธะ กะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์ จังไรวินาสันติอาเสสโตพุทโธพุทธังอัฏฐกำจัด